สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เราอยู่ อี พี ที่ สี่สิบเจ็ด แล้วนะครับ วันนี้เรามาศึกษาเรื่องกฎแห่งกรรมเกี่ยวกับปัญหาลูกนะครับ ใครที่มีลูกแล้วนะครับ ก็ นะ สมควรฟังเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่า การที่เรารักเขา ให้ชีวิตเขา แต่เราไม่สามารถที่จะไปแก้วิบากกรรมเขาได้นะครับ เพราะว่าทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเอง แล้วก็วิบากกรรมนั้นจะต้องเคลียร์ด้วยตัวเองเนาะ เคลียร์กับคู่เวรคู่กรรมของเขาอะนะครับ เรามาเรียนรู้กันเลยนะครับว่า วิบากกรรมอะไรนะครับ ที่ทำให้มีปัญหาเรื่องลูกนะครับ หนึ่ง ลูกไม่ดูแล มาจากอดีตชาติไม่รับผิดชอบดูแลบุตรภรรยา มาจากอดีตชาติไม่รับผิดชอบดูแลบุตรภรรยา สอง อดีตชาติไม่ดูแลพ่อแม่ สาม อดีตชาติขาดบุญส่งเคราะห์ญาติ สี่ อดีตชาติดื้อพ่อแม่สอนแล้วทำหูทวนลม สอง ไม่มีลูก มาจากอดีตชาติชอบกินไข่ที่มีตัว อดีตชาติเอาไข่นกมากิน อดีตชาติเอาลูกนกมากิน อดีตชาติจับปลาไข่กิน อดีตชาติกรรมตอนสัตว์ อดีตชาติอธิษฐานขออย่ามีลูก ปัจจุบันชาติอายุมากแล้ว อดีตชาติทำแท้ง สาม ดูแลลูกชายพิการ มาจากอดีตชาติสนับสนุนให้อดีตเพื่อนทำร้ายคู่อริ อดีตชาติใช้ลูกมัดขาสัตว์ สี่ มีลูกเป็นเด็กดาว ปัญญาอ่อนมีอาการทางจิต มาจากอดีตชาติขายเหล้า อดีตชาติเลี้ยงเหล้า อดีตชาติซื้อเหล้าแจก อดีตชาติดื่มสุรา ห้า ลูกไม่เชื่อฟัง มาจากอดีตชาติผูกอาฆาตกันมา อดีตชาติไม่อยู่ในโอวาทพ่อแม่ดื้อว่ายาก อดีตชาติทำทานด้วยความไม่เคารพ หก ลูกไม่มีทวารหนัก มาจากอดีตชาติยินดีที่ลูกแกล้งสัตว์ เจ็ด มีลูกเป็นใบ้ลูกหูหนวก มาจากอดีตชาติแช่งลูกให้เป็นใบ้ มาจากอดีตชาติแช่งลูกให้หูหนวก มีลูกยาก แปด นะครับ แปด มีลูกยาก อดีตชาติสนับสนุนให้หลานไปทำแท้ง อดีตชาติ อดีตชาติอธิษฐานอย่าให้มีลูกมาก อดีตชาติให้ลูกสาวทำแท้ง อดีตชาติทำหมันตอนสัตว์ เก้า มีลูกติดติดกัน อดีตชาติเพาะสัตว์ขาย สิบ มีลูกผลาญสมบัติ อดีตชาติเคยเป็นเพื่อนที่แนะนำในสิ่งที่ไม่ดีให้ สิบเอ็ด มีปากเสียงทะเลาะกับลูก มาจากอดีตชาติชอบด่าว่าพ่อแม่ด้วยคำหยาบคาย อดีตชาติผูกเวรกันมา อดีตชาติชอบเถียงพ่อแม่ สรุปกรรมที่ทำให้เกิดปัญหาลูก หนึ่ง ล่วงเกินพ่อแม่ไม่ดูแลพ่อแม่บุตรภรรยา สอง ขาย เลี้ยง ซื้อ ดื่มสุรา สาม ทำแท้งฆ่าลูกสัตว์ สี่ ทำหมันตอนสัตว์แกล้งสัตว์ ห้า ผูกเวรกันมา ไลฟ์หน้าเป็นเรื่องกำพร้าพลัดพรากนะครับ แล้วก็จะหมดปัญหาเรื่องปัญหาครอบครัวแล้ว สรุปกรรมที่ทำให้เกิดปัญหาครอบครัวนะครับ จากกรณีศึกษาพบว่าปัญหาครอบครัวมีสาเหตุมาจากกรรมหลายประการ มีสาระสำคัญสรุปได้ดังนี้ หนึ่ง การผิดศีลข้อที่หนึ่ง ในอดีตชาติและปัจจุบันประกอบด้วยการสั่งฆ่า ทำแท้ง สนับสนุนให้ลูกหลานทำแท้ง ชอบกินลูกสัตว์กินไข่ที่มีตัวฆ่าสัตว์แม่ลูกอ่อน รวมทั้งการขายแม่พันธุ์ที่เพิ่งคลอดลูก คลอดลูกแล้วทิ้ง พรากลูกสัตว์และยกลูกให้คนอื่น ทำให้เกิดวิบากกรรมคือ ไม่มีลูก มีลูกยาก มีลูกพิการ กำพร้าพลัดพรากเป็นต้น สอง การผิดศีลข้อที่สาม ในอดีตชาติและปัจจุบันประกอบด้วยเจ้าชู้ ทำผู้หญิงท้องแล้วไม่รับผิดชอบ ทอดทิ้งภรรยาและบุตร ชวนเพื่อนไปเที่ยวหญิงบริการ จ่ายค่าบริการให้เพื่อน ขายทาสหญิงให้สถานบริการ ทำเสน่ห์และจับสัตว์มาผสมพันธุ์กัน ทำให้เกิดวิบากกรรมคือ เกิดในครอบครัวแตกแยก พ่อแม่ไม่ดูแล มีพ่อเจ้าชู้ มีสามีเจ้าชู้ ไม่อยู่กับทอม กำพร้าพลัดพราก หย่าร้าง และถูกจับคลุมถุงชนเป็นต้น สาม การผิดศีลข้อที่สี่ ในอดีตชาติและปัจจุบันประกอบด้วย พูดให้พ่อแม่ช้ำใจ เถียงพ่อแม่ ด่าว่าพ่อแม่ ภรรยาลูกหลานและข้าทาสบริวาร แช่งลูก และพูดประชดไม่อยากมีพ่อแม่ ทำให้เกิดวิบากกรรมคือพ่อแม่เกลียด มีลูกพิการ ทะเลาะกับลูก ลูกไม่เคารพด่าว่า สามีด่าว่าไม่ให้เกียรติ และกำพร้าพลัดพรากเป็นต้น สี่ การผิดศีลข้อที่ห้า ในอดีตชาติและปัจจุบันประกอบด้วยดื่มสุรา เลี้ยงสุรา และซื้อสุราแจก ทำให้เกิดวิบากกรรมคือมีพ่อขี้เมา มีสามีภรรยามีอาการทางประสาท มีสามีขี้เมา และมีลูกปัญญาอ่อนเป็นต้น ห้า การอยู่ในวงจรอบายมุข คบพวกขี้เมา คบคนพาลและยินดีกับสามีที่เปิดบ่อนการพนันในอดีตชาติและปัจจุบัน ทำให้เกิดวิบากกรรมคือพ่อแม่ไม่ดูแล มีพ่อขี้เมา มีสามีภรรยาติดอบายมุข สามีติดการพนันมีหนี้สินมากมายและต้องหย่าร้างกันเป็นต้น หก ความตระหนี่ไม่เคารพในการทำทาน ขาดบุญดูแลพ่อแม่ ขาดบุญสงเคราะห์ญาติ ขาดบุญชวนคนทำความดี เพราะ เอ่อ ห้ามพ่อแม่ไม่ให้ทำบุญ และไม่ได้ทำบุญร่วมกันมาในอดีตชาติและปัจจุบัน ทำให้เกิดวิบากกรรมคือเกิดในครอบครัวแตกแยก พ่อแม่ไม่ดูแล ต้องชดใช้หนี้สินให้พ่อ สามีห้ามทำบุญและ แล้วก็ต้องมาช่วยสามีรับภาระหนี้ ภรรยาไม่ดูแลตอนป่วย อยู่กับสามีแล้วไม่ค่อยมีทรัพย์ และไม่ได้แต่งงานกับคนที่คิดจะแต่งด้วยเป็นต้น อืม วิธีแก้ไขวิบากกรรมทั้งหมดนะครับ กรรมที่เป็นบาปอกุศลเมื่อกระทำไปแล้วย่อมมีวิบากนำความทุกข์มาให้ ทั้งทุกข์จากภัยในอบาย ทุกข์จากโรคภัยไข้เจ็บ ทุกข์จากปัญหาเศรษฐกิจ ทุกข์จากปัญหาครอบครัว และทุกข์จากปัญหาสังคม วิบากกรรมนี้จะทุเลาเบาบางลง หรือเลิกให้ผลกลายเป็นอโหสิกรรม ด้วยเหตุอย่างน้อยสามประการคือ หนึ่ง วิบากกรรมนั้นส่งผลจนหมดกำลัง อุปมาชาวสวนที่ปลูกไม้ผล เมื่อต้นไม้เติบใหญ่ให้ผลต่อเนื่องยาวนานหลายสิบปีจนหมดกำลัง มันก็แก่ตายเลิกให้ผลไปในที่ไปในที่สุด มันก็แก่ตายเลิกให้ผลไปในไปในที่สุด สอง การขอขมาขออดโทษในสิ่งที่เคยผิดพลาดล่วงเกินไป ถ้าคู่กรณียังมีชีวิตก็ให้รีบไปกราบขอขมาขออโหสิกรรมจากท่าน ถ้าท่านละโลกไปแล้วทุกครั้งที่ทำบุญให้ อุทิศส่วนบุญไปให้ท่าน สาม ให้หมั่นสั่งสมบุญกุศลอย่างต่อเนื่อง และและอธิษฐานให้บุญไปตัดรอนวิบากกรรมให้เบาบางลง ให้บุญส่งผลก่อน ดังที่คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงเคยสอนไว้ว่า บุญเหมือนน้ำในคลอง บาปเหมือนตอใต้น้ำ ชีวิตเหมือนเรือที่แล่นไปบนผิวน้ำ ถ้าน้ำในคลองลดลงตอก็ผุดเรือก็ติด อุปมาเหมือนคนที่บุญในตัวลดลงเพราะใช้ไปทุกวันไม่ทำบุญใหม่เพิ่มเติม บาปอกุศลที่เคยทำมาในอดีตก็ตามมาส่งผล ชีวิตก็มีแต่อุปสรรคจะประกอบธุรกิจการงานใดๆก็จะติดขัดไปหมด ตรงกันข้ามถ้าน้ำในคลองมาก ตอก็จมอยู่ใต้น้ำ เรือก็แล่นผ่านไปมาได้สะดวก อุปมาเหมือนคนที่มีบุญมาก ทั้งบุญที่สั่งสมมาในอดีตชาติและบุญที่ทำในปัจจุบัน บาปอกุศลที่มีอยู่ก็ไม่มีโอกาสส่งผล ชีวิตก็ราบรื่น จะประกอบธุรกิจหน้าที่การงานอะไรก็ประสบความสำเร็จได้โดยง่าย การแก้ไขวิบากกรรมยังมีอีกหลายกรณีบางกรณีใช้ได้ทั่วไป บางกรณีเป็นการแก้ไขวิบากกรรมเฉพาะเรื่อง มีสาระสำคัญพอสรุปได้ดังต่อไปนี้ หนึ่ง หักดิบเลิกทำสิ่งไม่ดีทั้งหลาย สอง ลืมอดีตที่ผิดพลาดให้หมด สาม รักษาศีลห้าศีลแปดให้บริสุทธิ์ สี่ ให้สั่งสมบุญทุกบุญอย่างเต็มที่และต่อเนื่อง ทั้งการทำทานรักษาศีลและเจริญสมาธิภาวนาเป็นต้น ห้า ให้ปลื้มในบุญทั้งสามระยะทั้งก่อนทำขณะทำและหลังจากทำแล้ว ให้หมั่นนึกถึงบุญที่ได้สั่งสมมาทั้งหมด หก อธิษฐานจิตให้บุญที่ได้สั่งสมมาไปตัดรอนวิบากกรรมที่เคยทำไว้ เจ็ด อุทิศบุญไปให้สรรพสัตว์ทั้งหลายที่เคยเบียดเบียนไว้ แปด ถ้ามีโรคมากเกิดจากวิบากกรรมปาณาติบาตทรมานสัตว์ หรือใช้แรงงานสัตว์มากเกินไป ให้ปล่อยสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ให้ชีวิตสัตว์เป็นทานรวมทั้งถวายคิลานเภสัชกับพระภิกษุสามเณรและบุคคลทั่วไป เก้า ถ้าเป็นโรคผิวหนังให้ปัดกวาดเช็ดถู ทำความสะอาดเสนาสนะในเขตสงฆ์ เช่น หอฉันวิหารอุโบสถเจดีย์พระพุทธรูปเป็นต้น และถวายผ้าไตรจีวรแด่พระภิกษุสงฆ์ สิบ ถ้าเป็นโรคที่เกี่ยวกับตาให้ทำบุญถวายโคมประทีป จุดประทีปบูชาพระรัตนตรัยมองคนด้วยจิตเมตตา สิบเอ็ด ถ้าไม่ได้รับการศึกษาหรือการศึกษาไม่สูง ให้ทำบุญสนับสนุนส่งเสริมการศึกษากับพระภิกษุสามเณรนักเรียนนักศึกษาและฝึกนิสัยรักการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ สิบสอง ถ้าล่วงเกินพระรัตนตรัยบุพการีผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มีศีลมีธรรมให้ไปกราบขอขมาขออโหสิกรรม สิบสาม ถ้าเป็นภรรยาเบื่อชีวิตครองเรือนอยากเป็นผู้ชาย ให้ดูแลปฏิบัติสามีประดุจเทวดา หาโอกาสรักษาศีลแปด เมื่อมีบุญทุกบุญแล้ว อธิษฐานจิตให้ได้เกิดเป็นชาย สิบสี่ ถ้าจะแก้ไขวิบากกรรมเจ้าชู้ให้รักษาศีลแปดอย่างน้อยทุกวันพระจนตลอดชีวิต สิบห้า ถ้าญาติมิตรใกล้ตัวยังไม่มีศรัทธาไม่เข้าใจเรื่องบุญ ให้ทำบุญใส่ชื่อญาติมิตรแล้ว อธิษฐานจิตตามความปรารถนาไปก่อน สิบหก การทำบุญใส่ชื่อผู้ตายจะได้บุญเต็มที่กว่าใส่ชื่อตนเองแล้วอุทิศไปให้ สิบเจ็ด ในวันพระขึ้นสิบห้าค่ำให้ทำบุญใหญ่อุทิศเจาะจงไปให้หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว หากหมู่ญาติมิตรอยู่ในยมโลกจะรับบุญได้เต็มที่ สิบแปด ให้สำรวจดูว่าในปัจจุบันชาติเรามีความบกพร่องเรื่องใดบ้าง เช่น รูปวิบัติ ทรัพย์วิบัติ คุณวิบัติ เมื่อสั่งสมบุญแล้วให้อธิษฐานจิตแก้ไขความบกพร่องนั้น สิบเก้า หมั่นปฏิบัติธรรมให้เข้าถึงพระธรรมกายก็จะไปตัดรอนวิบากกรรมได้เร็วขึ้น สรุปหลักในการแก้ไขวิบากกรรม หนึ่ง อดีตที่ผิดพลาดลืมให้หมด สอง บาปทุกชนิดไม่คิดทำเพิ่มอีกเด็ดขาด สาม หมั่นนึกถึงบุญที่ได้สั่งสมมาทั้งหมด สี่ บุญทุกชนิดให้ทำเพิ่มขึ้นเข้มข้นทับทวี ห้า หมั่นปฏิบัติธรรมให้เข้าถึงพระธรรมกาย ไลฟ์หน้าเป็นเรื่องกับเรื่องกำพร้าใช่ไหมครับ กำพร้าพลัดพรากนะครับ เกี่ยวกับปัญหาในครอบครัวนะ แล้วก็จบแล้วนะ แล้วก็เข้าสู่หมวดปัญหาสังคม เริ่มมาก็เรื่องฆ่าตัวตายเลย <laughs> แบบ อืม ก็เรามีความรู้ในทางพระพุทธศาสนาไว้เผื่อว่า เราจะเอาสิ่งดีๆไปบอกเขาไปแนะนำเขาเนาะ เขาจะได้ หมดเวรกรรมนะครับ ก็ได้อานิสงส์แห่งบุญที่ได้ทำมาทานเนาะ ก็วันนี้คุณนิวลาไปก่อนนะครับ เจอกันในไลฟ์หน้าเนาะ วันนี้สวัสดีครับ